อ่าก็พบกันอีกแล้วนะครับกับเทพแป๊ะพาบวกนะตอนนี้เราก็มาลุยเกม พี จี Slot เหมือนเดิมนะครับ มาลองเกม บัวแห่งโชคลาภนะครั้งที่สองมาดูนะฮะ Fortune OX นะเขาว่า เบ่งกล้ามตลอดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็เคยไปเล่นไปแล้วนะครับเกมนี้รอบหนึ่ง ไม่ได้นะ เดี๋ยววันนี้เรามาแก้มือดู จะเป็นยังไงนะฮะ เราดู bet กันเดี๋ยวเราเราเล่นกันไปในที่ bet ต่ำๆก่อนนะฮะ เรื่อยๆนะเราไม่ต้องรีบนะรีบร้อนไม่ได้นะครับช่วงนี้ ผมก็ไม่ได้มาลงคลิปหลายวันเลยนะฮะ พอดี โน้ตบุ๊กมีปัญหานิดหน่อยนะ เพิ่งไปซ่อมมาเสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยฮะ พี่บัวพี่บัว พี่บัวสายโดดนะ อ่ากดไปเรื่อยๆนะวันนี้ผมก็มาในเบ็ดห้าร้อยนะ มาลุ้นกัน ว่าผมจะรอดนะเคยเล่นมาครั้งหนึ่งนะไม่รอดนะ ไม่โดดสักทีเลยนะ เกมนี้มันก็จะมีไม่มีซื้อ free spin นะมีเกิด auto ดวงล้วนๆอ่ะมาลองดูกันนะว่าผมจะรอดหรือเปล่า สะสมวายไปเรื่อยๆนะ มาดูว่าจะโดดหรือเปล่าพี่บัว แต่เขาว่าถ้ามันโดดนะมันโดดโหดจริงนะพี่บัวเนี่ย เราลองมาไต่เบ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ในงบห้าร้อยว่าจะเป็นยังไง คลิปนี้ผมก็ทำเพื่อความบันเทิงนะไม่ให้ เล่นตามนะ ดูว่าเกมมันจะออกเป็นทางแนวไหนนะครับ สะสมแต่วายนะไม่โดดสักทีนะ หมดไปแล้วหนึ่งร้อยยังเดิมๆนะ สงสัยจะได้ ค่าบัวนะ อ่ะ รางวัลก้อนโตนะเหรียญเงิน นะพอได้ทุนพอได้ทุนพอได้ทุนนะพอได้ทุนไปต่อ ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยมันให้เยอะนะครับเกมนี้ โอ้ ดีมีวายมาเชื่อมมาแล้วไม่มันเป็นหลายทาง โอ้โหลูกพี่ เนี่ยมันชอบเบ่งเงี้ยมันไม่เบ่งสักทีนะ เอาไหนพี่ โดดให้ผมสักดูสักทีหน่อย ฟอร์จูนออกนะครับ นะเดี๋ยวลองมา auto ดูสักสามสิบไม้ดูฮะว่าจะเป็นยังไงนะ เปิดเทอร์โบไปเลย ไม่ได้มาเล่นหลายวันแล้วติดติดขัดขัดหน่อยนะครับ อ่ะ โอ้ หลอกกันอีกแล้วหลอกกันอีกแล้ว อ่ะเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย มีแต่ทำท่านะ โดดโดด ลุ้นโดดอย่างเดียวนะ มาลองดูมันจะเข้ายากจริงหรือเปล่านะ นี่เขาว่าเข้ายากนะ โอ้โห เห็นว่าโดด โดดทีนึงก็คุ้มอยู่นะเกมนี้ โชว์หน่อยดิโชว์ให้เขาดูดิเพ่ อ๋อเนี่ยเห็นไหม พอได้ลุ้นนะ สามสิบครั้งก็ ยังไม่รอดนะเดี๋ยวเรามาปรับเบ็ดที่แปดบาทดู เรา ไป auto ดูสักสามสิบไม้ ครับพี่คนไหนชื่นชอบก็ฝาก กดติดตาม โอ้โหวายเชื่อม กด subscribe นะกดกระดิ่งไว้ผมด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะมาลองทำเกม ไหนโอ้โห อย่างนี้หน่อย ตอนนี้เราปรับเบ็ดมาแปดแล้วนะมาดู อือหือ ไงล่ะ ขนาดยังไม่โดดนะครับอันนี้ แค่เป็นเหรียญทองเฉยๆนะ โหซุปเปอร์เลย สวยฮะ รอบนี้สวยนะ ลุ้นแต่โดดน่ะอยากดูมันโดดสักที มารอดูกันว่ามันจะโดดให้ผมไหม เนี่ยถ้าเหรียญทองเข้ามันก็ได้ทุนได้อะไรอยู่นะ ไป แล้วก็ปรับเบ็ดไปเรื่อยๆนะ โอ้โห เมื่อกี้พลาดเลย ถ้าเหรียญทองมาช่องแรกนะ น่าจะได้อีกรอบนะครับห้าร้อย เนี่ยก็ไม่โดดเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวเรามาไล่เบ็ดไล่เบ็ดนะ โอ้โหสิบสองอ่ะ อ่ะยังไงเราก็มีทุนอยู่นะ ไปสามสิบ เนี่ยรุ่นโดดตอนนี้นะน่าจะ กำไรเลยนะวันนี้ ถ้าหมดนี่ไม่โดดก็ คงต้องพอกันแล้ววันนี้ อืมไม่โดดเลย ปรับเบ็ดมาสิบสองนิ่งเลยนะ อ่า สวยพี่โอ้ไม่โดดอีกแล้ว เอาหน่อยดิพี่บัว สุดท้ายคือไอ้เจ็บแน่ๆเลย เบ็ดสิบสองไม่โชว์เลย นะเรามาลองอีก อ่ะ ห้าสิบสุดท้ายนะ เนี่ย เบ่งเป็นสิบแล้วนะไม่โดดสักที ไหวไหมเนี่ยวันเนี้ย สงสัยจะกลับไปแบบเดิมแน่เลยผมว่า มาจะเข้าทุนแล้ว ปวดหัวแล้วเริ่มปวดหัวอีกแล้ว เนี่ยมัน สี่ห้าครั้งแล้วนะ เบ่งอยู่เนี่ย หรือว่าเป็นสิบแล้ว ไม่รอดนะ ไม่โดดเลย โดดยากสมชื่อจริงๆนะ อันนี้ผมมาแก้มือรอบสองแล้วนะเนี่ย หรือว่าเล่นช่วงนี้มันไม่ค่อยหมานนะ ช่วงเช้าอย่างเงี้ย เรียบร้อยเหมือนเดิมหรือเปล่า สุดท้ายคืออ้ายเจ็บนะ วัวทอง นะ ไม่โดดไม่อะไรเลยพี่บัว นะเราลองมาดู โอ้โห ทำไมใบไม่มาช่องนี้ มา ลองดูวะ หน้ามืดละหน้ามืดแล้ว สำหรับวันนี้ไม่น่าจะไม่ใช่วันของเราเหมือนเดิมนะ พี่บัววันนี้ก็ ทำแสบเหมือนเดิมนะ สงสัยจะมามีการแก้มืออีกรอบนะ เลิกเลยเลิกโดดเลยไม่ต้องทำท่าโดดเลย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็เละเหมือนเดิมนะสำหรับเทพแปะพาบวกนะ ไม่ได้มาทำคลิปให้ดูตั้ง สี่ห้าวันนะ ไงวันนี้ผมก็ ต้องฝาก แค่นี้นะ เหมือนเดิมนะ ไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะ เดี๋ยว ผมจะมาลุยมันอีกครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ